โปรแกรมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศสองโปรแกรมการแข่งขันทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศที่สาธารณรัฐประชาชนจีนรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยในรอบชิงชนะเลิศทัพโต๊ะเล็กสาวไทยทีมฟุตซอลหญิงไทยโคจรมาพบกับญี่ปุ่นที่เคยเจอกันในรอบแรกขณะที่นัดชิงอันดับสามจะเป็นการเจอกันระหว่างจีนพบอิหร่านโปรแกรมฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชียสองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นัดชิงอันดับสาม เวลา สิบหกนาฬิกาจีนพบอิหร่านคลิกดูได้เลย นัดชิงชนะเลิศ เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยพบญี่ปุ่นคลิกดูได้เลยสำหรับการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า แฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง เอ ซี เอเชียนกับคลิกดูได้เลย สูงสุดในประวัติศาสตร์ สองอันดับโลกฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยหลังลิ่วชิงศึกเอเชีย